สวัสดีครับเล่นกับเกม Free Fire Free Fire ครับคน เราดูกันเราเล่นเราสดครับ อืม มาดูกัน เล่นอืม เล่น ก็น่าจะ เราดู
Hey you.
อะไร
You nak ke sana tak?
เอออันนี้ด้วยกันเออเล่นนี่กัน
Oh, dia
กับเพื่อนกันนั่นกดได้ แล้วก็เล่นแล้วก็น่าจะแยกอีกหนึ่ง แล้วก็ นั่นแล้วก็โอ้โห ตอนนี้ครับ มันน่าได้ครับแบบ มันดังนะเพื่อน เพื่อนเราเบอร์หนึ่ง เล่นสกิลเลย โอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนนี่ไอ้ป้าไอ้ป้าไอ้โหดว่าเพื่อนแกจะ ตายกู เพื่อนก็กู้ได้นะเพื่อน คุณก็แพ้เหรอ ไอ้บ้าเดียว ไม่ได้โอ้ เล่นมาเล่นมาฟังมาดูสอง โน้ โอ้ยยากมาก ยากนะ มันโดนนะ อืมอืมตกใจนะโอ้ยเปล่า แพ้แล้ว ไม่มาก่อนด้วย เมื่อกล้าก็ขอ ตอนนี้เขาเลือกปืน เออ จะได้เพื่อนรู้เพื่อนยังไงฮะ เพื่อน โอ้ยไงเพื่อน ตายเลยเหรอ เหลือเราคนเดียวนะ เออคนเดียวตามโอ้โหสิ เลือก มันโอ้ยไก่ว่า ยังโหดเวอร์ แต่มึงมันเล่นนะเพื่อน เอออะไรก็ไม่รู้เพื่อน อืมอ้าวทำไมนั่นยังไง ตกใจหมดเลยเพื่อน โอ้จริงๆอ่ะต้องตายต้องตายปะ อืมโอ้โห ขานะเว้ยกูใจขานะเพื่อนมึงไปก่อนกูปัญญา ชนะ ก็ โอ้ มันเล่นกันที่ฟ้าอะไรยากมาก แค่นี้ก็น่าจะยากแล้ว ก็ได้ก็นะอ่ะ วิ่งวิ่งแล้วกลัวไม่ไหวแล้วมันไง ไปยากก่อน ก็บัน ลงหรอลงหรอจะลงหรอลงไปไหนเนาะ ลงไปไหนจ้าลงไปไหนครับ เพื่อนกูเพื่อน ไป ออกมาสิเพื่อน ออกมาสิ แน่หรอ โดนนะโดนนะ โอ้ อะไรหรอก สอนสอนวันโว้ยระเบิดด้วยระเบิดอ่ะ ขอขอไปขึ้นบนก่อน ขอกว่า ขอกว่า นี่เลยหนึ่งกับหนึ่งครับก็จะชนะกันล้นกัน ล้นกันเพื่อนก็ล้น เพื่อนรักไม่แพ้นะครับ เอาเงี้ยช้า ช้า แมวช้า วิ่งกันบนว่าไม่ไหวไม่ไหววิ่งไหวปัญญากร ปัญญากรปัญญากร ปัญญากร ปัญญากรแล้ว มันกำลังตายเหรอ เนี่ยผมทำไม่ดูผมทำไม่รู้ ปูดูฉันนะ อืมรู้ไหมอ่ะ แล้วมึงอยู่ตรงไหนวะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยอืมแพ้ กูว่าแล้วมันก็ไม่เห็นมันอยู่ด้านล่างนี่เอง เพื่อน ปืนเนี่ยเพื่อน เพื่อน ต้องสู้นะเพื่อน เราแพ้นะเราแพ้นะ เราแพ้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 จริงๆเลยนะอืมอีกแล้ว เดี๋ยวโอ้โหกูฆ่า โอ้โหกูฆ่าสามเนี่ยนะ โอ้โหยังโหดพ่อ โอ้โหแอคกูนี่ว่า แอคนี่ว่าไอ้เพื่อน แอคกูนี่ว่าไอ้สัตว์แอคนี่ว่า ไอ้สัตว์ โอ้ยแอคเว้ยโอ้ยแอคเลยอ่ะ แล้ว แล้วว่า เพื่อนเราแพ้มา เพื่อนเรานี่หนึ่งกับหนึ่ง ใครจะชนะกัน มาดูกัน สมมติดูกันดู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 กันดูกันดูกันเพื่อนต้องสู้นะเพื่อน สัตว์ แอกเลย เพื่อนเพื่อนเราสู้เพื่อนสู้เพื่อนสู้เราสู้โอ้โหเพื่อนเก่งว่ะ เก่ง นี่เสมอเสมอกัน คนที่เราได้ก็มันเหมือนปืนนี้กัน กัดปืน นี่หนึ่ง กันลุ้นกันก็จะชนะสักเส้นสุดท้าย เส้นสุดท้ายไป โอ้โห สอง มันเล่นยังไงวะเนี่ย มันฟูนะ เพื่อน เก่งนะเพื่อน เก่งเว้ยโอ้โหเพื่อนยังเก่งว่ะเพื่อนออกนะ เพื่อนโอ้โหแตก พอครับทุกคน